ครับ อาจารย์ตอนนี้มีสโลแกนในกลุ่มของผู้รักประชาธิปไตยที่กำลังต่อต้านเผด็จการ ในประเทศไทยนะฮะ มีการเปรียบเทียบกับพม่าบอกว่า อย่าให้อายพม่าอะไรเงี้ยนะอาจารย์คิดอย่างไรกับการใช้คำเปรียบเทียบแบบนี้ครับในหมู่ผู้รักประชาธิปไตยแล้วก็ต่อต้านกับอำนาจเผด็จการในประเทศไทยครับ
ผมไม่ว่าผู้รักประชาธิปไตยหรือนปช.นะครับที่นำสโลแกนไม่อายพม่าเข้ามาใช้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับหาก คนรักประชาธิปไตยแล้วอารมณ์หรือกระแสพัดพือที่เห็นความเปลี่ยนแปลงในเพื่อนบ้านเนี่ยก็อยากจะให้บ้านเราเนี่ย มีพลังที่ไม่อายคนพม่าบ้างนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่พอเข้าใจได้ในการรณรงค์แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากจะให้ทางนปช.ให้ความสำคัญสักนิดนึงนะครับมันก็คือการจัดหมวดหมู่ในเชิงการเมืองเปรียบเทียบเพื่อไม่ให้เกิด concept misformation นั่นก็คือว่า คือถ้าเรามุ่งเน้นในสถานการณ์ในบ้านเราอย่างเดียวอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดมากเรื่องนี้แต่ในเมื่อมีการนำพม่าเข้ามาเป็นส่วนควบในการรณรงค์คำขวัญและในการรณรงค์ในอนาคตเนี่ยแม้ว่าอาจจะไม่กี่เดือนนับจากนี้ก็ตามทีอ่ะมันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องให้สื่อพม่าหรือคนพม่าได้รับรู้หรือได้ตีความบ้างเนี่ยมันมีความจำเป็นที่นปช.จะต้องเคลียร์หรืออธิบายนะครับว่าไม่อายพม่าเนี่ยคือใช้เหตุการณ์ไหนเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ต้องอธิบายไม่ให้เกิดการงงทั้งคนไทยทั้งคนพม่าด้วยเพราะว่า ธีมการรณรงค์เนี่ยมันเป็นเรื่องประชามตินะครับแต่ว่า หัวข้อที่เรื่องไม่อายพม่าเนี่ยมันน่าจะเป็นประสบการณ์สดๆร้อนๆเลยนะครับที่วัดผ่านการเลือกตั้งล่าสุดนะครับมันคือถ้าคนพม่าที่ผมรู้จักเนี่ยก็มีไม่น้อยที่ มาอ่านคำขวัญของไทยว่าเป็นประชามติ ไม่ล้มไม่โกงไม่อายพม่าก็เขาก็งงเรื่องไม่อายพม่านี่ไม่อายในมิติไหนแล้วก็ไม่โกงเนี่ยคนพม่าขี้โกงหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงประชามติพม่าเมื่อปี 2008 ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นคนพม่าหลายจำนวนไม่น้อยก็มองว่าทหารแปลงผลนะครับเพราะหลายคนไม่อยากจะรับรัฐธรรมนูญฉบับที่ทหารมีอาญาสิทธิ์แต่ว่าทหารก็ให้แปลงผลออกมาให้เซเยสแล้วมันก็รันต่อไปนะครับกลายเป็นรัฐบาลกึ่งพลเรือนที่ทหารมีอิทธิพลอยู่นะครับเมื่อตั้งปี 2008 8 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องที่ผมอยากจะฝากเอาไว้เฉยๆในเรื่องของ concept misformation ว่าไม่อยากให้มีการก่อรูปของสันฐานความคิดที่มันเคลื่อนไปนะครับ จากมุมรับรู้ของประเทศที่เป็นคู่เทียบหรือที่เอามาเป็นส่วนควบในการรณรงค์นะครับแต่ถามว่าคนไทยนปช.สมาชิกนปช.ส่วนใหญ่เข้าใจหรือไม่ถ้าแกนนำแถลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คงจะเข้าใจอ่ะไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่ามันมีข้อติดขัดในยุทธศาสตร์หรือเหลี่ยมการต่อสู้ของนปช.นิดนึงนะครับก็คือว่ามันก็ไม่สามารถไป พูดหรือแสดงออกได้ตรงๆว่าไม่รับรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้เงื่อนไขที่ ลำบากใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าอำนาจทางฝั่งนู้นเนี่ยกดแล้วก็เป็นตัวดัน เส้นทาง operation ของประชามติเนี่ยตามแผนโรดแมพนะครับมันก็กระอักกระอ่วนใจในการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับตรงนี้
ครับอาจารย์มองว่าการเปรียบเทียบแบบนี้มันมีโทนของการเหยียดหรือการดูถูกอะไรสอดแทรกอยู่ด้วยไหมครับ
ผมคิดว่า คือการรณรงค์แบบนี้ถ้าหัวใจประชาธิปไตยแล้วมีความรู้เรื่องทฤษฎีประชาธิปไตยจริงๆอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเพราะว่าประสบการณ์ในเพื่อนบ้านหรือประเทศต่างๆเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนธรรมดาให้กับประเทศที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่มีหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกันได้หยิบมาประยุกต์ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าเขาจะปรากฏการณ์นั้นจะมาจากชาติไหนรัฐไหนประเทศไหนเนี่ยพัฒนาน้อยกว่าเราหรือว่ามี ชาติเรารู้สึกว่ามีประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีกับเราเคยมาบุกรุกเราอย่างเงี้ยแต่ว่าในมิติที่เป็นมิติที่กำลังพูดถึงคือประชาธิปไตยโดยรวมเนี่ยหรือจะนิยมชมชอบเรื่องการออกมาใช้สิทธิ์อะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมีผลอะไรแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าก็คงจะมีคนไทยจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่อาจจะตั้งคำถามนะครับว่าทำไมต้องเอาเราไปเปรียบกับพม่าด้วย
อืม
นะครับพม่าตกลงมีประชาธิปไตยไกลกว่าไทยแล้วจริงๆห
อืม
รือแม้กระทั่งไปถามประชากรในพม่าหรือเมียนมาเองเนี่ยคนบมาหรือบมาลูมโยคือพม่าแท้ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะบอกว่า มันก็ค่อนข้างตอบโจทย์คนพม่ามากขึ้นเราผ่อนคลายมากขึ้นเรามีพัฒนาการที่สดใสขึ้นแต่ชนชาติพันธุ์ที่มีไม่น้อยก็อยู่ในเมืองไทยด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่น ชุมชนไทยใหญ่ในแม่ฮ่องสอนในเชียงใหม่หรือในที่ต่างๆเนี่ยชนชาติพันธุ์ก็คิดว่าประชาธิปไตยพม่าเนี่ย ในแง่ของการตอบโจทย์ชนชาติพันธุ์เนี่ยมันยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกมากพม่ายังไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องไปอวยขนาดนั้นนะเขาก็จะรู้สึกเป็นดีกรีที่อาจจะไม่ได้เทียบเท่าความดีใจที่คนพม่าแท้เขามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มี โครงสร้างพหุสังคมกลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ยมันก็คิดไม่เหมือนกันนะครับรับรู้ไม่เหมือนกันเนี่ยก็นี่ถึงเป็นเรื่องที่ผมก็อยากจะให้ทางนปช.ถ้าหากว่าจะรณรงค์เรื่องนี้ก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่างให้มันเคลียร์อธิบายต่างๆให้ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เหวี่ยงวงสวิงเหมือนกันทั้งในทางการเมืองเปรียบเทียบที่มันต่อเนื่องกันบ้างนะครับประชามติกับเลือกตั้งแต่ว่ามันคนละ category กันแล้วว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่คนมันรับรู้ไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยข้างในเองก็มองไม่เหมือนกันคนพม่าก็ไม่เหมือนกันแล้วถ้าไทยกับพม่านะครับมันจะมีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างไหมก็ต้องระวังให้ดีนะครับ
อืมครับครับ